ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายครับ ที่มาขึ้นดอยสอยมาลัย
กลุ่มเดียวกันกับพี่อดัมไหม
ไม่ครับไม่ครับเราเรากลุ่มเรามากันแค่สามคนนี่แหละครับ ดูยเมฆกำลังไหลเข้ามากำลังเข้าเราไหลเข้ามา ตอนนี้เรามาถึงทุ่งกระหล่ำมันโด่งดังของดอยสอยมาลัยแล้วนะครับ ดูทางดูทาง อึ๊บพี่ก๊อฟสู้ไหมพี่ก๊อฟ ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่สู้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  เนินรับแขกของดอยสอยมาลัย โหดจริงครับ โหดจริงจังออดแมนมาแล้ว <coughs> ดูไปรถออดแมน torque เหลือเฟือ พลังของเขาเหลือเฟือ ที่เหลือไปแล้วไปแล้ว สุดยอด
เลี้ยวซ้าย
เนินเนินลงนี้เทคนิคการใช้เบรกกับการทรงตัวต้องดี มายังมาได้อยู่ มามามาซ้ายมามามาซ้ายก็ได้พี่ครับมาซ้ายมาซ้าย เนี่ยทางเนี้ยลายเนี้ยลายเนี้ย อ่า ลายขวาลายขวา นั่นละ โอเค อ่า อ่าขึ้นไปเลย สวัสดีมาแล้ว สาดเลยสาดเลย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาแล้วเจ้าถิ่นมา โอ้โหนี่นี่โอ้ มีเทคนิคเทคนิคการขับ เหล่านี้ต้องพันโซ่แล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ประสบการณ์เขาแน่นอน ค่อยๆเปลี่ยนทางมาลายขวาตรงนี้ ฮะไม่ได้เอา
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้
ฟีโน่ครับ
เขาก็ลงมาทางนี้
เอาละครับฟีโน่มาฟีโน่มา
มันเบาไงมันเคลื่อน
ฟีโน่ฟีโน่เอามาช่วยฟีโน่หน่อย ฟีโน่ฟีโน่มาครับ
เฮ้ยฟีโน่มาแล้วเปิดเปิดเปิด เปิดไป เปิดไปเปิดไป นั่นแหละไปไปเปิดไป โอเคเปิดไปเปิดไปเปิด
ครับโอ้โหระดับเข้ามานี่นี่ โอ้โห ทำกลาง รถเอนดูโรครับ มันมีรถที่ไม่เข้าพวกอยู่สามคัน เนี่ย ทุกคันเขาเอนดูโรยางดอกกันหมดครับ